บิ่งดูนี่ ผมบ่มีก็ยังว่าอยากตัดผมพี่น้องเอ้ย
ครับผม อยาก อาจจะหล่อนิดนึงนะฮะ
ผมบ่มีก็อยากตัด มา สิจัดให้ ตามใจสั่ง อ้าว สิได้เป็นจังใดเด้อ ผมบ่มีก็อยากตัด เบิ่งสิเอาเป็นลายให้ละ ตัดได้ส่ำนี้พี่น้อง มารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นทรงไหน ต่อกันเลยครับผม ดำเนินการได้ระดับหนึ่งแล้วฮะ นี่ ผมบ่มีก็สิได้ประมาณนี้แหละ นี่แหละครับ
แกเป็นคนหลายใจ
ตอนนี้เข้าสู่ขบวนการยุติธรรม โอ้ บ่แม่น ขบวนการ 70% แล้ว
กระบวนการยุติธรรมดิ สงสัยกู เขาจะเปิดร้าน 4 โมงถึง 2 ทุ่มกันนะ
อ่ะ หมุนดิ หมุนดิ หมุนดิ
หมุนนะครับ หมุน หมุน
นี่คือ 90%
90% นะ อย่าเพิ่งเต็มร้อยก็ได้ครับ เพราะตอนนี้ยัง
90% แล้ว เมื่อผมเขามีแค่นี้ เขาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ช้าๆ นะครับผม นี่ โอ้ย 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 ก้มดูจักหน่อย ดู ก้มดูจักหน่อย โชว์ลายข้างหลังหน่อยครับผม
โต๊ะช่างเขาไม่
อ๋อ มันบ่จักเข้าเฮือนเข้าซาน มันเลยมีแต่ใยแมงมุมเต็มหัว มันจังซี่แหละ เข้าแต่ป่าแต่ดงพี่น้อง
เพราะว่า
นี่
ไม่มีไอ้จระบีนะ โต๊ะช่างก็จะให้หมุนยังไง
หมุนคืน หมุนคืนดิ
จ้า ไม่มีจ้า
อ๋อ มันอยู่แต่ป่าแต่ดงหลายนะครับผม หัวมันเลยมีแต่ใยแมงมุม กับดึงดาวอย่างเดียวเลย